เราต้องมี อี พี เอส ตลาดน่ะประมาณ ร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะว่าผมจะบอกว่า หนึ่งร้อย บาทคือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ มัน มันยังไม่ถึงสักที ปัจจุบันผมอยู่ประมาณสัก แปดสิบสอง บาท เดี๋ยว รีไวซ์ยังไงก็ตามก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆ แปดสิบห้า แปดสิบหก บาท แถวๆนั้น งั้นเรายังห่างตรงนั้นอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย จุด ผมว่าถ้าจะเห็นนะ ก็เห็นในสมัยที่ถ้าท่านอยู่ถึงนะ ถ้าท่านอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ถึงวันสุดท้ายเนี่ย มีโอกาสเห็นครับ อะไรทำให้ไปถึงนั้น แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไง อ่ะ นี่คือตารางของ อี พี เอส ของ ของตลาดหุ้นไทยนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ย คอลัมน์นี้ครับ อี พี เอส ประเทศไทยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ ไม่เคยถึง หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรา เราเจอปัญหาเรื่อง เรื่องของ trade war กับโควิด ตอนนี้เราก็ตั้งต้นกลับมาใหม่นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดดูจากตรงนี้ ตัวเลขใกล้สุดเนี่ย เรามีโอกาสเห็น หนึ่งร้อย เนี่ย ก็คือน่าจะเป็นปี สองศูนย์สองหก มีโอกาสเห็นนะครับ ก็ต้องถามว่าท่านอยู่ถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว ตัวกำไร อี พี เอส เราไปถึงตรงนั้น แน่นอนครับ อ่า ช่วงที่ผ่านมาเรา เราติดทั้งติดกับดักตัวเอง กับดักการเมือง กับดักเศรษฐกิจ ซึ่งเราขุดหลุมให้ตัวเอง แล้วเราก็ลงไปหาในหลุมนั้น กับเรื่องของสถานการณ์ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นสงคราม โควิด เศรษฐกิจจีน อันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของตัว เอ่อกำไรตลาดที่เราจะโตไม่เยอะ เพราะเราเจอปัญหาตรงนั้น ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์หลายจุดนั้นน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ต่าง โดยเฉพาะยิ่งปัจจัยต่างประเทศ อาจจะเหลือแค่สงครามเรื่องเดียวนะ ของไทยเองเนี่ย ถ้ารัฐบาลทำตามแนวนโยบายที่ ที่ถูกที่ควรและที่ควรจะเป็น เราก็น่าจะค่อยๆทำให้กำไรตลาดหุ้นดีขึ้น Sector หลักๆ น้ำมันปิโตรเนี่ยจริงๆยังอิงตลาดต่างประเทศอยู่ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดน้ำมันปิโตรเนี่ยอิงตลาดต่างประเทศแล้วต่างประเทศดีขึ้นเนี่ย สองกลุ่มนี้จะดีขึ้น ค้าปลีกธนาคารอันนี้อิงเศรษฐกิจในประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาตรการเศรษฐกิจดีๆ ค้าปลีกดี ธนาคารดี เราก็จะไปได้ มันนี่คือ สี่ Sector ครับที่จะพา อี พี เอส ตลาดเนี่ยไปที่ ร้อย จุดได้ นี่ที่ ร้อย บาทต่อ ต่อหุ้นได้นะครับ บรรยากาศวันนี้ วัน วันนี้เริ่ม เริ่มมีเค้าลางของบรรยากาศที่ดีอยู่ใน ในการลงทุน แต่วันนี้ปีนี้เป็นต้นไปน่าจะเริ่มดีขึ้น ตอนนี้สิ่งที่เราเดาไม่ออกคือ สงครามจะเป็นยังไง อันนี้เดายาก ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะเป็นยังไง เพราะจะมีผลต่อนโยบายต่างประเทศด้วยจะเป็นยังไง อันนี้เดายาก แต่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นมันส่วนใหญ่มันดีขึ้นหมด การเมืองในประเทศ ก็ปกติเดากันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมันยังไม่อยู่ในจุดที่อิ่มตัวจนกระทั่งเราสามารถเดาทางได้นะครับ แต่ผมมองว่าบรรยากาศเองถ้าถามว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งมันแย่นะสองปีที่แล้วมันแย่นะ ผมว่าปีนี้กับจากนี้ไปเนี่ย น่าจะเริ่มดีขึ้นครับงั้นดัชนีตอนนี้เราต้องกลับไปตั้งตั้งลำได้ให้ได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดให้ได้ก่อน ส่วนอีก สี่ร้อย จุดของเป้าของคุณพิชัยเนี่ยผมว่าคงต้องไปอยู่ที่พัฒนาการต่างๆด้วย แต่ผมค่อนข้างชอบนะครับเวลาเวลาผู้บริหารประเทศ ผู้บริหารเศรษฐกิจเนี่ย พอพอคุณรับตำแหน่งหรือคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณประกาศเป้าไว้ก่อน อันนี้ผมว่าถูกครับ เพราะว่าการประกาศเป้าเนี่ยแล้วคุณจะแล้วคุณอ่าสร้างสร้างอะไรสร้าง environment หรือสร้างสิ่งแวดล้อมให้ ให้เราไปถึงเป้าเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยจะถูกมันมันดีกว่าที่ว่าคุณทำไปโดยที่ไม่มีเป้าข้างไม่ได้มีไม่ได้มีเป้าหมายในอนาคต มันจะมันจะทำยากแล้วมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะถึงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าการตั้งเป้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป้าของ Market Cap หรือเป้าของตัว จี ดี พี เองเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ มันจะทำให้คนเนี่ยสามารถ track ได้ด้วยว่านโยบายที่คุณออกมาเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะไปถึงเป้านั้นด้วยหรือเปล่า